ดวงดาวมากมายพรางพราวอยู่ตามท้องฟ้าแต่ไม่เคยจะเห็นก็วันนี้นะคะแพรจะมาสอนเพื่อนนะคะเล่นเพลงฉันคือดวงจันทร์นะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยแพรจะแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันนะคะซึ่งอันนี้อยู่ใน part แรกนะคะซึ่งแพรจะมาสอน pattern หนึ่งนะคะที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจบท่อน pre chorus นั่นเองหรือว่าท่อนก่อนท่อนฮุกนะคะซึ่งสามารถใช้ pattern นี้ pattern เดียวได้ทั้งอันเลยนะคะซึ่ง pattern นี้นะคะวิธีการเล่นก็คือ อ่ะมันก็คือเบส3 2 1ตบ แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ใน1รอบนั่นเองนะคะสำหรับ pattern แรกนะคะซึ่งสำหรับใครที่อยากให้มีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะสามารถเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปได้เลยนะคะก็คืออย่างเช่น อ่ะมันก็คือเบส3 2 1ตบ ดึงตบสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะถ้าใครแบบเอ้ยอยากให้มันมีอะไรมากขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวแพรเนี่ยจะพาเพื่อนเล่นแบบช้าๆนะคะในท่อนเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ1 2 3ดวงดาวมากมายพรางพราวอยู่ตามท้องฟ้าแต่ไม่เคยจะเห็นว่ามีใครงามได้เกินกว่าเธอ ตัวเธอที่เป็นว่าโลกทั้งใบส่วนฉันที่มีเพียงแค่หัวใจอยากได้ตัวเธอแล้วต้องทำไง Oh my love อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern แรกสำหรับใครที่ก็ต้องการไปดู pattern ที่2นะคะสามารถไปดูในคลิปถัดไปได้เลยค่ะฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ อันนี้นะคะเป็น part 2ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยแพรจะมาสอนในท่อนคอรัสนะคะเป็นฉบับตีคอร์ดนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้นะคะแพรอาจจะไม่ได้ร้องจบท่อนนะคะเพราะแพรเนี่ยไม่ได้ฟังทั้งท่อนแล้วก็ร้องไม่ได้ทั้งท่อนนะคะก็เดี๋ยวจะมาสอนนิดนึงนะคะเป็น guideline แล้วกันเนาะก็สำหรับอันนี้นะคะจะเป็น pattern ที่สามารถนำไปเล่นได้ทั้งท่อนคอรัสเลยนะคะสามารถเล่นจบได้เลยหรือว่าจะสามารถเล่นทั้งเพลงเลยก็ได้นะคะซึ่ง pattern นี้หนึ่งรอบนะคะวิธีการเล่นก็คือ อ่ะมันก็คือ ลงลง ขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบของ pattern วิธีการตีคอร์ดนั่นเองแต่มันจะไม่ได้เล่นแบบ pattern อย่างนี้ไปทั้งคอร์ดนะคะมันจะมีอย่างเช่น2คอร์ดนะคะลงไปใน pattern หนึ่งเนาะอย่างเช่นท่อนแรกเลยนะคะฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณนะคะท่อนนี้เนี่ยจะใช้2คอร์ดนะคะลงไปใน pattern หนึ่งแล้วก็จะมีอีกคอร์ดหนึ่งนะคะคือท่อนรอบตัวคุณท่อนนี้จะเป็นคอร์ดเดียวแบบเต็มทั้งห้องนะคะเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันประมาณไหนนะคะทุกคนอาจจะงงเนาะเดี๋ยวจะเล่นช้าๆแล้วกันนะคะฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ อ่ะมันจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาแบบไม่มีเนื้อเพลงแล้วกันเนาะว่ามันประมาณไหนนะคะ อย่างเช่น ลง ลง เปลี่ยนคอร์ด ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น อ่ะ แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern วิธีการเล่นท่อนคอรัสนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะคะ เล่นแบบช้าๆ แล้วกันในท่อนนิดนึงนะคะว่ามันจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอต้องตรงจนหัวใจแทบจะพัง อ่ะคร่าวๆนะคะ สั้นๆประมาณนี้เนาะคร่าวๆ pattern วิธีการตีคอร์ดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก็เพลงนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะเล่นท่อนดวงดาวมากมายนะคะเป็นจบท่อน Oh My Love แล้วก็ข้ามไปท่อนฉันคือดวงจันทร์นะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะพยายามเอา pattern ที่แพรสอนนะคะนำมาใช้เนาะซึ่งมันอาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมาด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะโอเคเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครตามแพรไม่ทันอย่าลืมกด speed ได้เลยนะคะ ไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 นะคะ แล้วก็แพรใส่คอร์ดให้แล้วนะคะ ทั้ง Instagram กับทาง Facebook สามารถไปเอาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้คอร์ดเต็มเพลงเนี่ยสามารถเอาคอร์ดเนี่ยไปทาบๆดูได้ แล้วก็ลองเปลี่ยนคีย์ดูนะคะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3ดวงดาวมากมายพรางพราวอยู่ตามท้องฟ้า แต่ไม่เคยจะเห็นว่ามีใครงามได้เกินกว่าเธอ ตัวเธอที่เป็นมาโลกทั้งใบส่วนฉันที่มีเพียงแค่หัวใจอยากได้ตัวเธอเราต้องทำไง Oh my love ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอต้องตรงจนหัวใจแทบจะพังเธออย่างนั้นเธอจะโทร ไปทำไม รักข้างเดียว อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงฉันคือดวงจันทร์นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย